เป็นไงบ้างกับการมาร่วมงานครบรอบ
อะไรนะครับขออีกทีฮะ
สี่สิบห้า ปีของโรบินสัน
อ๋อ ร่วมงานครบรอบ สี่สิบห้า ปีใช่ไหมฮะ
สี่สิบห้า สี่สิบห้า
ครับผมก็ผมรู้สึกดีใจนะที่ได้เป็นตัวแทนในงานวันนี้ ผมรู้สึกว่าแบบว่าผมกับโรบินสันเนี่ยทำงานร่วมกันมาตั้งแบบว่าตั้งแต่แรก ๆ เลยที่ผมเข้าวงการเลยครับผมก็ได้ผมก็ได้โอกาสจากทางโรบินสันเนี่ยได้แบบว่าเชิญชวนมาออกงานตลอด ทั้งงานต่างจังหวัดเองงานแบบว่าตามกรุงเทพปริมณฑล
อ่าฮะ
แทบทุกงานเลย แล้วก็มีงานแบบว่าพวก ซี เอส อาร์ อย่างเงี้ยฮะทุกปีเลยครับ รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นตัวแทนวันนี้
สำหรับแบรนด์โรบินสันเป็นไงบ้างสำหรับเก้าเอง
สำหรับผมก็เป็นแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะฮะที่แบบว่าอยู่คู่คนไทยมา แบบว่าเวลาเราไปไหนมาไหน เราก็จะแบบว่านึกถึงโรบินสันตลอดเวลาเราอยากช้อปปิ้งเราอยากจะซื้อของใช้หรือว่าอะไรผมก็ผมคิดว่าคนไทยทุกคนเนี่ยคิดถึงโรบินสันตลอดครับ
เออ จริงๆเดี๋ยวหลังๆนี้โรบินสันก็ปรับ ตัวให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองมากขึ้น มีทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่
ใช่ ผมผมผมคิดว่าโรบินสันเนี่ยเราเขาแบบว่าเขาพยายามอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของแบรนด์ของเขาเองหรือว่าตามห้างของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเนี่ยเดินทางกับเดินทางกับเขามาตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่ผมเริ่มเข้าวงการ ผมก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากๆครับ
อ่ะฝากเลยครับสำหรับแฟนๆได้
ก็ครบรอบ สี่สิบห้า ปีโรบินสันนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนในวันนี้ ผมก็ขออวยพรแล้วกันครับ ขอให้โรบินสันเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆ แล้วก็เป็นที่รักของคนไทยเป็นนานๆ แค่นี้แหละ
เว้ย โอเคครับเวทีแคทวอล์กเมื่อกี้เป็นไงบ้างฮะ
เขินนะฮะ
เออร้างราเวทีนี้มานานหรือยัง
แต่ว่าจริงๆก้าวก็เป็นนายแบบมาก่อนนี่
ผมเป็นแบบโฆษณา ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบเดินอะไรแบบเนี้ย
อ่า เออ
ค่ะ
ก็เวลาแบบว่าได้เดินแบบอะไรแบบนี้ก็ ถ้าสังเกตดีๆก็ขาสั่นตลอด
เอาจริง จริงๆก้าวก็คืออยู่ในวงการนี้มาสักพักเลยนะเรื่องการแฟชั่นเรื่องการเดินแบบนั้นโน่นนี่
บอกแล้วผมเป็นคนขี้อายครับ เวลาได้มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าคนแบบเยอะๆผมก็นิดนึงนิดนึงฮะ
แต่เอฟ
ครับ
ซี ก็มาเชียร์เยอะมากรู้สึกไงบ้างคะแบบ
ใช่รู้สึกดีใจครับ
ค่ะ
รู้สึกดีใจเพราะว่า เนี่ยแหละฮะเวลาผมเขินผมอายผมก็ มองหน้าพี่ๆน้องๆผมเนี่ยแหละก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
แล้วไอตอนนี้คนยังเรียกคุณชายสรุปอยู่ไหมคะคุณชายสรุปอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เนี่ยผมจะเล่าให้พี่ฟังว่า
อ่าแล้ว
ตอนนี้ผม กลายเป็นว่าผมชื่อคุณคุณสลุดไปแล้ว
อ่า
ล่าสุดผมไปตรังเนาะพี่วุฒิเนาะไปตรังก็แบบว่าคนที่ตรังเรียกผมสลุด แม้แม้กระทั่งร้านติ่มซำแบบว่าเขาก็บอกว่าเรียกเนี่ยคุณสลุดคุณสลุดคุณสลุดแบบชอบมากรู้สึกดีใจฮะก็แบบว่า
เป็นไงบ้าง หลายคนว่าคุณหลายคนอาจจะอินเพราะว่าตัวละครไม่เรียกข้าวแล้ว
ไม่เรียกก้าวแล้วอ่ะ ไม่เรียกก้าวแล้ว
ภาพจำเป็นคุณสรุตไปแล้ว
ใช่ก็ ก็รู้สึกดีใจครับว่า มันไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะแบบว่าเป็นเป็นตัวละครแล้วแบบว่าคนคนดูอะเขาจะชอบบทบาทที่เราแสดงอะไรแบบนี้
ค่ะแต่เป็นคุณชายเลยนะคะเป็นคุณชาย
ใช่แล้วเป็นคุณชายด้วยก็รู้สึกดีใจไปใหญ่เลย
แล้วเราต้องหล่อตลอดทุกวันเลยไหมคะเวลาออก
โอ้ไม่ขนาดนั้นพอ
ต้องต้องเป็นเออ
พอผมถอดบทบาทคุณสรุตมาผมก็กลับมาเป็นไอ้เก้าแล้วฮะตอนนี้
เป็นไอ้เก้าเหรอคะแต่หลายคนก็เชียร์เนาะกระแสจับคู่กับเอ่อพีพี
ใช่ อ๋อ
ชีวันยิ่งล่าสุดมันมีเอ่อละครสั้นออกมาหลายคนก็ยิ่งอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันก็เป็น ละครสั้นที่ทางทางช่องแบบว่าอยากจะ ทำออกมาเพื่อขอบคุณแฟนๆครับผมใช่รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าได้ไป ได้ได้ทำอะไรแบบนี้ให้ให้คนดูที่เขาแบบว่าอยากดูละครต่ออะไรแบบนี้ได้เห็น
ล่าสุดไปสัม
อันนี้มันเป็นหลังหลังจากจบหรือว่า
มันเป็นหลังจากเออ
หรือมันเป็นเรื่องต่อหรือว่ามีลูกมีเต้าเลย
ตอน ตอนวันนั้นที่ brief นะครับเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องราวหลังหลังจากใช่
อันนี้คือถ่ายทำเพิ่มทีหลังไม่ใช่ตอนที่แบบถ่าย
ใช่ครับถ่ายถ่ายทำช่วงที่
ซีรีส์กัน
พี อาร์ ละคร
อืม
วันวันสุดท้าย
อืมแสดงว่าเป็นเหมือนพรชีวัน
ใช่ครับ
continue
ใช่ครับ
จริงๆมันเนื้อเนื้อหามันเป็นประมาณไหน
เนื้อหาก็จะเล่าจะจะเล่าชีวิตคู่หลังจากในละครครับผม
ค่ะละ
อืม
ว่าจะให้เห็นว่าครอบครัวออกมาในรูปแบบประมาณไหนใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงอะไรแบบเนี้ย
อย่างที่ความที่มันเป็น
ใช่
continue มัน character ไงเพราะมันถ่ายมามันค่อนข้างจะปีสองปีกว่าแล้ว
เรายังจำบรรยากาศฟินๆได้อยู่
ก็จำได้แหละฮะจำได้เพราะว่าผมก็คลุกคลีอยู่กับสลุตมากับชีวันมานานมากๆมันก็แบบว่ารื้อฟื้นแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
กับ character ตัวละครเข้าได้เลย
ได้ครับ
อืมไอละครสั้นนี่เล่นเป็นเก้าหรือเล่นเป็นสรุต
สรุปสรุป
เล่นเป็นคุณสลุตครับ
เออเออ
อ๋
ครับ
character เข้าไงกับกระแสที่ผ่านมาเป็นไงบ้างก้าวสำหรับตัวก้าวเอง
อ
ก็ก็มีทั้งหลายมุมหลายมุมมองมากก็ ผมก็รู้สึกดีใจฮะรู้สึกดีใจแล้วก็ผมอยากรู้สึก ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ช่วยกัน cheer up ละครของพวกเราทั้งทั้งทั้งโปรเจกต์เลยให้มันแบบว่าได้มาไกลขนาดเนี้ยรู้สึกอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนครับ ไม่ว่าจะ เป็นแฟนละครช่องสาม แฟนๆนิยายของละครชุดดวงใจเทวพรหมแล้วก็แฟนๆของน้องๆทุกๆคนด้วยที่เขาเอาใจช่วยพวกเรา ทุกคนตั้งแต่วันแรกๆเลยจนถึงวันสุดท้ายที่ละคร on air จบเขาก็แบบว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยผมรู้สึกได้นะว่าผมเขาอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยก้าวไปได้ไกลพร้อมๆกัน ก็รู้สึกดีใจมากๆ
แต่ตอนตอนจบนิดนึงอาจจะมีบาง
ตรงนี้
เพราะอย่างหลายคนหลาย
คนแบบขัดใจตอนจบ
หลายคนมองว่าแบบชื่นชอบก็ชอบแต่บางคนก็เอ๊ะ
อ๋อ
อ่าไม่
เอ๊ะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่า
ใช่
เออ
ทำไมมันอย่างนี้
อาจจะไม่ตรงบทประพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
มันใช่ใช่ผมก็ผมก็ไปผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่
เออ
มีมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์เนี้ยทุกคนเช็ค feedback ของตัวเองแต่ละฝ่ายทุกคนจริง ๆ แล้วก็พอ feedback มันออกมาอย่างเงี้ยเราก็เราก็ได้เราได้แต่น้อมรับความจริงไปแล้วเราก็เราเราไม่รู้จะแก้ไขยังไงแต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้รับ feedback ตรงนี้แล้วแล้วก็จะพยายามเก็บไปเป็นการบ้านของตัวเอง เพราะอย่างส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็แบบว่ามี feedback ที่แบบว่าผมต้องเก็บไปทำการบ้านเพิ่มเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่อง acting หรืออะไรหลาย ๆ อย่าง ผมเชื่อว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดแล้วก็ทุกคนน้อมรับ แล้วก็จะเก็บไปเป็นการบ้านส่วนตัวของแต่ละคน
ก้าว
แสดง
ของเรา
เสียดายไหมกับกับกับกระแสที่มันปูมาตั้งแต่ต้นต้นพอมาช่วงมันมีกระแสอีกด้านหนึ่งมาเหมือนกันอะไรเงี้ยเราเสียดาย
ว่าก้าวก็
ก็
ไหม
ก็เสียดายครับแต่อย่างที่บอกครับว่าเราเราทำอะไรไม่ได้ เราก็แค่น้อมรับแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไปเป็นการบ้าน
อืมอืมอืม
เพื่อจะนำไปปรับปรุงในของในของส่วนแต่ละคนในอนาคต
อืมอืม
ก็รู้สึก ก็รู้สึกนิดนึงฮะรู้สึกนิดนึงว่าเนาะ
อ่ะอย่างอย่างใน part ของก้าวก้าวได้อ่านตัวนวนิยายที่เป็นเล่มไหมครับผม
ได้อ่านครับเพราะว่าผมก็ต้องทำการบ้านในส่วนตรงนี้แล้วก็ได้ไปดูแบบว่าในส่วนของ part อดีตของคุณพ่อมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าแต่ตอนทำการบ้านนะทุกคนก็จะบอกว่าแบบว่าไม่ต้องแบบไปก๊อปอะไรเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็อ่านเพื่อแบบว่าอยากให้รู้เรื่องราวในอดีตแค่นั้น
อืม
งั้นงั้นก็ตอนแสดงแสดงก้าวก็ดูมุ่งที่บท
จริงจริงจริง
แบบไอ้นี่อย่างเดียวเลยบทอย่างเดียวเลยไม่ได้ไม่ได้ part ของนวนิยายทิ้งไปเลย
ใช่ใช่ครับ
จริงๆก้าวได้คุยกับพี่คิงไหมเพราะด้วยความที่บทโทรทัศน์กับบทนิยาย
มันต่างกัน
คุณสรุตนะ character มันต่างกัน character ในนิยายมันจะดูเรียบร้อยเป็นลูกท่านทูตแต่ว่าในบทโทรทัศน์มันจะดูแบบว่า รื่นรมย์เฮฮา
อ๋อ ก็ ผมคิดว่าทางทางทีมงานเขาอยากจะเพิ่มเติมอะไรบางอย่างให้มันแบบแตกต่างจากตัวนวนิยายแหละครับ แต่เรื่องรายละเอียดลึกอะไรผมผมยังไม่ไม่เคยปรึกษาจริงๆ ได้แต่ได้แต่แบบเวลาเรามีคำถามเกี่ยวกับตัวละครของเราหรือว่า dialogue ของเราหรือว่าในซีนต่างๆ ก็จะปรึกษาแค่นั้นเลย
อืม
ใช่
งั้นย้อนกลับไปวันที่เขาให้เราเป็นสรุตนะเขาต้องการให้คุณสรุตออกมาเป็นแบบไหน
ก็ในในในทิศทางที่ จริงๆคุณพี่คิงคุณพี่คิงเขาไม่ได้ไม่ได้ fix อะไรมากเลย
<laughs> เออ
พี่คิงพี่คิง
เออไม่จริง
เขาไม่ได้ fix อะไรมากเลยเขาแค่แบบว่าอยากให้น้องเก้าลองลองดีไซน์ออกมาเองตามความเข้าใจของน้องเก้าเลย แล้วก็ขายขายงานให้พี่คิงไป แล้วอะไรที่มันไม่ใช่เขาก็จะปรับปรับค่อยๆปรับ ค่อยๆบอกตลอดเขาจะมันจะมาเป็นแนวนี้ครับอืม
ส่วนใหญ่เขาซื้อมาที่เราเขาขายเราขายเข้าไป
ก็มีทั้งซื้อบ้างแล้วก็ให้ปรับนิดนึงปรับอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างหลาย ๆ อย่างอย่างเรื่องการพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่ บางทีค่อนข้างเสียงเด็กนิดนึงพี่คิงก็จะบอกว่าแบบว่า
เข้มกว่านี้
ขอให้มันเข้มกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบุคลิกตรงนี้แบบ มันไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยก็ปรับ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 มันไป
อย่างใน part ของก้าวเองก้าวเอาตัวละครจากบทโทรทัศน์กับนิวนิยายรวมกันให้เป็นคุณสรุตยังไงบ้างตรงกลางมันตรงไหน
ผมตีความจาก จากซีน ผมตีความจากแต่ละซีนของเราแล้วก็รู้สึกว่า หน้างานอ่ะเวลาแบบว่าชีวันหรือว่าอะไรต่างๆมาเข้าหา mood บรรยากาศในซีนหรือว่า dialogue มันจะส่งต่อไปถึงอนาคตยังไงผมก็จะตีความระหว่างนั้นจะไม่ได้แบบว่ายึดติดกับ
บอกกับ
อดีตใช่ครับ
อืมแสดงว่าเก้าก็ติดตามกับคนที่เขาแสดงความคิดเห็นพอ
ใช่เรา
อ่า
หลังอวสานแล้ว
อย่างอย่างที่บอกแล้วว่าพวกเราเนี่ยเช็ค feedback กันตลอดเวลาทุก อี พี ด้วยซ้ำ
อืม
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับ
อืมแม้
อ่ะกระแส
ก่อนแม้มันจะแบบว่าโดนวิจารณ์มากแต่ว่าเรตติ้งมันก็อยู่อันดับต้นๆในห้าเรื่อง
มา
โอ้ในใน
รู้สึกยังไง
ในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณก็อย่างที่บอกแล้วฮะว่า แฟนๆของทุกๆคนแฟนๆนิยายแฟนๆละครของช่องสามแฟนๆของทุกๆเรื่องเนี่ยเขาอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเขาเอาใจช่วยพวกเรามากจริงๆเขาดูกันทุกๆตอนจนของน้องๆทุกๆคนมากจริงๆจนแบบว่าจนวันสุดท้ายที่มาถึงตอนของพรชีวันแล้วก็เขาจะส่งนิยายกลับสู่ละครทุกคนก็เอาใจช่วยกันมากๆอย่างที่บอกว่าผมอยากจะขอบคุณแฟนคลับในส่วนตรงนี้มากจริง
อืมแล้วอย่างคู่เรานอกจากหนังแล้วมีอะไรต่อที่เป็นละครว่าหลายคนเรียกร้อง
ยังมีจากหนังขออุบไว้ก่อนนะตอนนี้มีโปรเจกต์ใหญ่มากๆใช่ฮะ
มี แต่เราไม่โปรเจกต์ต่อกับพีพีไม่ใช่เหรอก้าว มัน
ไม่รู้ว่าน้องหลุดพูดไปหรือยังแต่ขอตอนนี้ผมขออุบไว้ก่อน
อืมเป็น
อ่า
ใช่
เป็นโปรเจกต์ยังไงเป็นเป็นการแสดงหรือว่าอะไรยังไง
มันมันเป็นแบบไหนแบบไหน
เป็น บอกไม่ได้ฮะแต่ผมจะไกด์ว่าเป็นโปรเจกต์คู่แล้วกัน
อ่
อ่าแต่
ครับ
า
ว่ากระแสเชียร์ให้เป็นแฟนกันก็เยอะเหมือนกันนะจากจิ้นคู่จิ้นเป็นคู่จริงอะไรอย่างงี้ชีวันกับคุณสโล
เออ
มีเวลาดูด้วย
ต
ก็ต้อง
ดูค่ะติดตามตลอด
มีเวลาดูด้วย
ดูค่ะเชียร์มากคุณสโลต
ขอบคุณมากครับก็ ก็ขอบคุณมากครับที่เอาใจช่วยพวกเราแล้วก็
ทำไมน้องเก้าดูเขินนะคะ
เขินแหละฮะ
อ่า
แล้วก็เอาใจช่วยพวกเราสองคนคอยตามเชียร์พวกเราสองคนก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจ
อ่า
เอาใจช่วยเรื่องละครหรือว่าเรื่องอะไรคะ
ก็ขอบคุณมาก เรื่อง การทำงานคู่เนี่ยแหละครับการ ก็ ทุกๆอย่างก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันนะ
คือตอนนี้แฟนคลับก็จะตัดคลิปเก่าๆที่เราเคยสัมภาษณ์นั่นแหละเอามาโบ๊ะบาใส่กันกลายเป็นเหมือนแบบว่ามันตรงสเปคของกันและกันตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
ก็จริงแล้วก็อย่างที่ผมเคยสัมภาษณ์หลายๆครั้งว่า ผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงขยันอะไรแบบนี้เป็นผู้หญิงน่ารักแบบ
เด็กกว่า
คิดบวกมีพลังแบบมีพลังบวกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า น้องก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่แบบว่าค่อนข้างแบบมีนิสัยที่ผมชอบเยอะมาก
ชอบเยอะมากๆ
เราชอบ
ๆหมาย
ชอบเยอะ
ไหมครับ
ถึงว่ามันตรง
ชอบเยอะมากๆ
ถือว่าตรงสเปคครับ
เวลาตอบคำถามแบบนี้มีความเขินไหมก้าว
อ๋อ
เขินครับ
แสดงว่า
ก็เขินอยู่แล้วฮะ
พี่ก็ตรงสเปคดิ
ก็ส่วนใหญ่ผมไม่
พี่ก็ตรงสเปคดิ
ไม่ค่อยมีแบบว่าใครถามถึงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
เวลามีคนถามมาก็เขินครับ
เสียงเชียร์มีผลไหมก้าว
เสียงเชียร์เหรอฮะ
เสียงเชียร์มีผลไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับผมก็ไม่ไม่ไม่เคยมีบรรยากาศอะไรแบบนี้มาก่อนก็อย่างที่บอกแหละฮะอย่า
อ่าฮะ
อย่าไปกดดันอะไรน้องเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อ่า
ปล่อยให้น้องได้ทำงานอย่างอิสระแบบ เดี๋ยวน้องจะเขิน
แต่ว่าเวลา
แต่ตอนนี้พี่ก้าวเขินก่อน
อ่า
เออ
เก้าเขินกี่เปอร์เซ็นต์นะคะตอนนี้เขินกี่
เขินเยอะอยู่ครับ
จริงๆเวลาพอมันมีคนเชียร์มากมีคุยกับน้องไหมว่าเอ้ยคนเชียร์กันแบบเออถาโถม
เออ
ยังไงหรือว่าเอ๊ะอ่ะ
เอ่อส่วนใหญ่ผมจะจะเราจะไม่ไม่กล้าคุยกันเรื่องนี้แหละครับผมรู้สึกว่าแต่ก็จะผมก็จะแบบว่าบอกน้องว่าขอบคุณมากครับขอบคุณที่แบบว่ามีแต่แบบแบบสิ่งดีๆที่แบบว่ามอบให้กันจนแล้วมันแบบทุกอย่างมันก็เลยแบบออกมาดีหมดเลย
ก้าวหน้าเดียว
อย่างมาทำงานด้วยกันตอนนี้มันยังเขินอยู่มั้ย
ใช่ เขินครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบว่าทำงานแบบใกล้ชิดกับ
ครับ
อ่า
กับผู้หญิงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
พอแบบว่าเราได้มาแบบเริ่มทำงานแบบต้องอยู่ใกล้ชิดกับน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นแบบบางทีแบบอยู่อยู่ใกล้กันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
มีวิธีมั้ยมีวิธีที่แบบไม่เขินจิก
จิกปลายเท้าฮะ จิกปลายเท้า
ตอนนี้ตอนนี้จิกไหม
จิกมาก
ตอนนี้
เออ
แล้วถ้าสมมติพี่ถ้าสมมติน้องพีพีดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ทำไงดีคะ
ก็ขอบคุณน้องมากครับแล้วก็
โปะโปะ
อ่า
หาอะไรทานด้วยครับเย็นแล้ว
สัมภาษณ์เมื่อกี้มีโปะไหมคะ
ไม่มีฮะ
เออ
ไม่มีโป้ตรงไหนหรอก
เออ
เออ อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งอย่าง Robinson สี่สิบห้าเรากี่ขวบแล้วปีนี้
Happy birthday
สามสิบครับ
เออใช่นะ
สามสิบแล้วครับ
สามสิบ
อุ้ยหน้าโกงอายุมากนะลูก
หมายถึงไปไปเกิน
นะ
ยังดูเด็กยังดู
อายุ
โกง
หน้าเด็ก
เด็ก
อายุ
มากเออ
อ๋อ
เก้า
ขอบคุณมากครับ
อ่ะเป็นไงบ้างปีนี้เป็นปีค่อนข้างที่พิเศษสำหรับอะไรทุกอย่าง
ตื่นเต้นมากๆเลยฮะไม่เคยสามสิบมาก่อนเลยในชีวิต
เอาอุ้ย
มันรู้สึกแปลกๆไหมพอเราจะเปลี่ยนจากเลขสองเป็นเลขสาม
ไม่เออไม่เอาเลขสามเลขสาม
รู้สึกแปลกๆไหมผมก็ฟังจากคนรอบข้างมาเพราะว่าคนรอบข้างผมก็สามสิบอัพกันหมดแล้ว
เออ
เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราก็จะเป็นอย่างนั้นเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ผมสัมผัส
เออ
สัมผัสได้เองตอนนี้นะคือแบบว่าหนวด เรื่องหนวด
ทำไมอ่ะ
เรื่องเดียว
คือคือยังไงมันเป็นยังไงมันมาเร็วหรือยังไงก้าว
มันมาเร็วขึ้นนะปกติแบบว่าอาจจะวันสองวันที่แบบจะเข้ม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้โกนเช้าตกเย็นก็เข้มละ
เย็นมา
จริงเหรอมันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อก่อนคือ
โกนวันหนึ่งเว้นได้สองสามวันได้
ไม่มีเลยเหรอ
เมื่อก่อนก็แบบว่าแค่สองวันหรืออะไร
อ่า
อืมอ่ะนี่คือการหนวดขึ้นนี่คือเป็นปัญหาของชายวัยสามสิบ
ใช่ แต่เรื่องอื่นนี่ผมยังรู้สึกว่าผมยังฟิตเปี้ยเหมือนตอนยี่สิบต้นๆเหมือน
อื
เออ
เดิม
ม
แต่ถ้ามีความกังวลไว้เขาบอกพอเลขสามแล้วมันจะไปเร็วมาก
เรื่องอะไรบ้างคะ
อะไรไป
ตัวเลขตัวเลขมันจะไปเร็วมาก
ก็กังวลนะกังวล กังวลแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แหละพี่
เออ
ปล่อยมันเป็นไปครับ
อ่ะย้อนกลับมาเมื่อกี้คำตอบเมื่อกี้อะไรเราฟิตฟิตเปียคืออะไร
ก็ทุกอย่างครับ
ตรงไหนฟิต
ทุกอย่าง
อาทิเช่น
ก็
ร่างยังแข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
อ่ะ
กล้ามเหรอคะหรือซิกแพค
มึงมึงก็นะ
กล้ามก็พอฟิตบ้าง
เออ
ครับผม
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเราอยู่ในแก๊งชาย
ใจ
วัยสามสิบมาก่อนเขาเตือนอะไรมาบ้าง
สิบ
เขาก็เนี่ยแหละเดี๋ยวก็จะปวดนู่นปวดนี่แล้วแบบ
ฮะ ปวดเลยเหรอ
ไขข้อเหรอ
ใช่ปวดหลังปวดอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
มาแล้วเหรอ
เอออ่าในวัยสามสิบที่ผ่านมาแฟนคลับค่อนข้างที่จะมากันหนาแน่นมากเรา ดีใจไหมยังไง
ใช่ ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าตลอดช่วงช่วงวันที่เก้าวันที่เจ็ด
ย้ำตลอดใช่ไหม
แปดเก้า
เจ็ดเก้า
กันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมได้มีโอกาสเดินทางไปเก็บโปรเจกต์วันเกิดส่วนตัวที่ แฟนๆทุกคนตั้งใจทำให้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยฮะที่ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งเลยที่รู้สึกว่ามี มีพี่ๆน้องๆแฟนคลับมา ช่วยกันทำบุญเพิ่มมากขึ้นช่วยกันแบบมาหาตอนผมเก็บโปรเจกต์เยอะมากขึ้นจริง
พีพีไปด้วยไม่ใช่เหรอตอนเก็บโปรเจกต์อ่ะ
ๆใช่ฮะ
อ่า
มา
เป็นไง
เขาไปถ่ายคู่หรือไปตากล้องให้เรา
อ่ะเขาเดียว
อ่าหลายอย่างมากเลยฮะก็
อ่า
เอาทั้งเค้กมาให้
โอ้
แล้วก็
เอาเค้กมาให้เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนมีเค้กมาให้
รูป ทุ่งหญ้าฮะ
มีเค้กมาให้แล้วมีอะไรอีกก้าว
แล้วก็มีถ่ายรูปเค้กวันเกิดให้อะไร
อ่า อ่า
อวยพรวันเกิดให้
มีของขวัญอย่างอื่นอีกไหมนอกจากเค้ก
บอกไม่ได้ฮะ
เฮ้ยแหวนเหวินอะไรมีไหม
อะไรนะฮะ
แหวนเหวินอะไรพวกนี้มีไหม
ไม่มีฮะไม่มี
<laughs> แต่ก็มีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วย
มีครับมี
ส่วนข้าวเองล่ะซื้อของขวัญอะไรให้กับตัวเองบ้างตอนในวัยสามสิบ
ก็ยังยังยังไม่ได้ซื้ออะไรฮะไม่ได้ซื้อผมผมเป็นคนที่ไม่ไม่แทบไม่เคยซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเองส่วนใหญ่ก็อย่างปีที่แล้วก็จะแบบว่าซื้อที่ดินอะไรให้คุณพ่อคุณแม่เห็นคุณพ่อคุณแม่แบบอยากได้ไว้อะไร
นะแล้วแล้วปีนี้คิดว่าอยากจะให้อะไรคุณพ่อคุณแม่
ปีนี้ยังไม่ได้คิดเลยครับ ใช่
ไอ้อย่างปีนี้เราเป็นปีทองของเรา
ปีทองเลยเหรอ
เก้า ใช่เพราะว่าทุกอย่างมันดู success ไปหมด
ใช่เออเพราะว่าเป็น
ไม่อยากใช้คำนี้
ปีนพเก้าอะไรเงี้ย
เออ ปีของเก้า
รู้สึกว่าอยากให้มันทองไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คิดว่าเริ่มต้นแล้วกัน
อ่า
อืมอย่างวันเกิดปีนี้มันมหัศจรรย์สำหรับเก้ายังไงบ้าง ถ้าไม่นับกัน
ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า มีพี่ๆน้องๆแฟนคลับแบบเพิ่มมากขึ้น มีผู้คนแบบว่ารู้จักผมเพิ่มมากขึ้นมีงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยไหลเข้าไหลมาเทมาให้ผมเพิ่มมากขึ้นอะไรแค่นี้ผมก็รู้สึกดีใจ
อืมนอกจากทุกคนอวยพรเราแล้วเรามีอวยพรตัวเองไหม
รู้สึกดีใจ
หรือตั้งเป้ายังไงในชีวิต
ก็ รู้สึกดีใจฮะแล้วก็ผมอวยพรตัวเองเหรอฮะผมก็อวยพรว่าแบบ
ว่า
เอ้ยขอบคุณ ผมก็ขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณมากที่แบบ พยายามตั้งใจทำกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่แบบว่ามีโอกาสได้ทำแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
อืม
ก็ขอบคุณตัวเองประมาณนี้แค่นี้จริงๆ
อ่ะสุดท้ายขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่น
ใช่ใช่คอย support เรา
แล้วก็
ก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับตั้งแต่ แรกๆเลยตั้งแต่เอาตั้งแต่ผมเข้าวงการมาแรกๆเลยก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รักในแบบที่ผมเป็นผมแล้วก็คอยติดตามผมคอยให้กำลังใจผมคอยสนับสนุนผมทุกๆอย่างแล้วก็คอยสนับสนุนเพื่อนร่วมงานผมทุกๆอย่างไม่ไม่ไม่เคยแบบขาดตกบกพร่องอะไรเลยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ เดินทางมากับผมในทุกๆก้าวครับแล้วก็ให้อิสระผมเต็มที่เลย ผมก็สัญญาครับว่าจะตั้งใจทำงานในส่วนของตัวเอง ให้มากๆขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ